ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำโปรโมชั่น Dtac โปร 1,599 นะครับ ก็ตัวนี้เอามาดูในส่วนของ iPhone นะครับ ครับ ขอเริ่มจาก iPhone 12 นะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ลดเหลืออยู่ที่ 14,700 บาท iPhone 13 mini นะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 25,900 ราคาลดเหลืออยู่ที่ 14,600 บาท iPhone 13 นะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 28,700 นะครับ ลดเหลืออยู่ที่ 17,200 บาท iPhone 13 Pro นะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 38,900 ลดเหลืออยู่ที่ 27,600 บาท และ iPhone 13 Pro Max นะครับ ราคาเครื่องอยู่ที่ 42,900 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 31,600 บาทนะครับ ก็โปรโมชั่นมีหลากหลายนะครับ มีตั้งแต่ 1,599 จนถึง 2,999 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกนะครับ ว่าจะย้ายค่ายไหมหรือจะเบอร์เดิมนะครับ หรือจะเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับที่จะสนใจได้ส่วนลดมากน้อยเพียงใด หรือใช้ในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ ผมว่าถ้าใครใช้เยอะนี่คุ้มเลยนะครับ ลดเยอะมากนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยไปดูกันได้นะครับ ที่ค่าย Dtac นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า